เอาคนนั้นสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะก่อน เอ้ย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 ดีใจ
ดวงจันทร์อย่างก็ ดวงจันทร์อย่างก็ อันนี้
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ เอ้ย
จ้าเรื่องจ้าสวยๆจ้า
โอ้ คนนั้นโอ้คนนั้นจ้าไหม
โอ้
ขาอ่อนเอาคนนั้นจ้า
จ้าจ้าจ้าก่อนจ้า เป็นจะอยู่ในกล้อง
ใครกอดกัน
กอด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 เลย อันนี้เขินเนี่ยเขินเขิน เขิน
เอานะ
ก่อนเนี้ยก่อนเนี้ย
กอดก่อนมากอดก่อนเร็ว
มา
กอดแม่ก่อนเร็ว
มากอดแม่
เอาก็แต่สร้างแก
ปากแดงคอย
เขินอย่างนี้
จ้า จ้าก่อน
เนียนเดียว
นั่นน่ะ เออเออ มาหาอาร์ตเด้อ
ขนมคุกกี้ นั่งรอนั่งรอแม่ นั่งรอแม่
เอามารับหน่อยเดี๋ยว หนักมาก โอเคหนักมากถือคนละ
อ่ะช่วยกันค่ะ
โอเค
เอาอีหลาถือ อ่ะหอยอาร์ตบ่
เก่งจังเลย
เป็นตุ๊กตา
จวง
เห็นตุ๊กตาป่ะคะนี่
ใจ จวง
เอาป่ะนี่ เอาป่ะนี่
ใจ
เอาอีหลาพายเอาเด้อ พายไหวบ่ หนักเด้อ หนักเด้อลูก หนักเด้อลูกไหวป่ะนี่เอาแบกเอา หนักเด้อนี่
จวงงั้นจวงก่อน
เอาเข้าบ้านไปเก็บเด้อ
จวงมาจวง
อ่ะไปเก็บให้นะแม่ พ่อแม่เข้าบ้าน
จวง ขนม
เอา
ใจ
ชอบโตกินได้นี่เปื่อนได้นี่ เอ้ย จ้าเอ๊ะ
แม่ไป เออไปเข้าไปในบ้านกับแม่ปะ ไปเข้าไปในบ้านกับแม่
เอาก็มีตาหักแท้
โอ้จ้าก่อน
เอ้ยอันนี้ของใครคะเนี่ย
จ้าด้วยนะ
เอา
ทำไงเอา
มันน่าคือเจ้าของ
เอาด้วยเอา
ทำไงเอาลูกทำไง
จาก่อน เออ จะมันเป็นตาสั่ง เออ เดี๋ยวคนของกันเด้อ